วันหนึ่งกี่เรื่องอะตอนนั้นที่ดังๆอะ
ก็เจ็ดวันนะครับ
เจ็ดวันไม่มีวันหยุดเลยแล้วทำไมอยู่ๆมันเงียบไปเฉยๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่มี ตกตามอายุครับ
แต่งงานอะ
ครับ
ถึงขนาดมีผู้หญิงอะไปราวีถึงว่าที่ภรรยาคุณเลยเหรอ
เอ่อ พอจะแต่งงานเนี่ยก็ต้องประกาศเลยว่าจะมั่น อยากรู้ว่าไปทำใครท้องมาบ้างใจวันแต่งงานจะต้องไม่ต้องมาโผล่
แล้วมีลูกคนเดียวจะพอไหมเมธ
อยากมีสองนะ
แล้วถ้าเกิดไม่มีมีคนเดียวพอไหม
สงสัยต้องหาเมียใหม่คนไหม
อุ้ยเอมี่อะ
อืมอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะ
แม็กซิมเขาออกมาพูดนะโอ้
เขาอายุเท่าไหร่แล้ว แล้วถ้าสมมติเขาอายุยี่สิบห้าอาจารย์สักสิบปีที่แล้วเขาอายุเท่าไหร่
ข้อสิบห้า
ตายห่าผม ชื่อเอมมี่เนี่ยในในชีวิตผมที่ผ่านมายี่สิบปีเนี่ย เป็นสิบคน
คุณนะเป็นคู่เกย์กันนะกับคุณหนุ่ม
เพื่อนรักคบกันดูแลกันช่วยเหลือกัน เดินแก้ผ้าวิ่งไปวิ่งมาอยู่ในบ้านสองคนโอ้
ฮะแก้ผ้ากับหนุ่มคงกระพัน
อ้าว
เขาพูดกันว่าห้าหมื่นกินได้
ห้าหมื่นกินได้
ผู้หญิงผู้ชายกินได้เมธทำได้หมด
น่าจะสี่ห้าแสน
ดำเป็นเหนียงแบบนี้สี่ห้าแสน
ห้าหมื่นโคตรถูกเลยอ่ะ
เก้งกวางเกย์อะไรพวกนี้เขาบอกว่า
ครับ ครับ
เมธเป็นขวัญใจของพวกเขาเธอภูมิใจไหม
โอ้ยดี ภูมิใจ เด็กๆก็โดนกินมาบ้าง
จริงเหรอเมธ
โอ้เด็กๆที่อยู่กระบี่ก็โดนกินมีบ้าง เขาไม่รู้โดนหลอกโดนดอกกินว่ามีบ้าง
ถ้าเกิดวันนี้เขาให้เงินเยอะแยะเลยเราให้ถ่ายนู้นเธอจะถ่ายเหรอ
ถ่าย
ใครจะดูเหี่ยวขนาดนี้
อืมเหี่ยวเหี่ยวงี้เอาไหม
ไม่มาคุณยืนอยู่ตรงนู้นก็ได้คุณไม่ต้องมาถึงตรงนี้คุณเมธคุณไปนั่งตรงนู้น แสดงนี่คุณจะบ้าแล้วเหรอ
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง สตาร์แม็กซ์ แซ่บทั้งช่อง